วันที่ 22 ตุลาคม 2568 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวนปี 2569 และการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 ณ หอประชุมสุรินทร์สามใจหนึ่งเดียว โดยท่านทวีสิทธิ์ มั่นจิต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม
กำหนดจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2566 ถึง 2570
การวิเคราะห์นะครับ ที่สำเร็จ
สำหรับการประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นจำนวน 89 คน ประกอบด้วยผู้แทนครูในอกคสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ผู้แทนผู้บริหารการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ผู้แทนคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่มในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกกลุ่ม นายกสมาคมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำอำเภอทุกอำเภอ ผู้แทนประธานเครือข่ายการจัดการศึกษา ผู้แทนผู้บริหารโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ผู้แทนผู้บริหารโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง หัวหน้ากลุ่มงานและศึกษานิเทศทุกคน คณะวิทยากรและคณะทำงาน วัตถุประสงค์ในการประชุมเชิงปฏิบัติการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับทบทวนปี 2569 ครั้งที่ 1 มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้มีกรอบและแนวทางการบริหารจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการพัฒนาการศึกษาของพื้นที่ และนโยบายทุกระดับในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 2. ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการบริหารการศึกษาของหน่วยงาน ได้มีส่วนร่วมระดมความคิดความรู้เสนอแนะการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3. เพื่อวิเคราะห์ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาพร้อมทั้งวางแผนขับเคลื่อนการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ
ก็มีโอกาสฟังก็คือได้ รับรู้สิ่งที่
สำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้มีการจัดทำใบงาน โดยแบ่งแยกเป็นกลุ่มการวิเคราะห์องค์กรและรูปแบบการบริหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ตามนโยบาย 3 ส โดยนายเดชาการรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 และคณะวิทยากร
การทำงานเหมือนการขับรถ ผมขับรถด้วยความเร็วสูงมาก เมื่อความเร็วสูงป ทุกคนต้องมีประสิทธิภาพ มีศักยภาพ มีความพร้อมทุกอย่าง จะไปได้นะอันนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านทีมงาน
ในการนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ขอขอบคุณผู้เข้ารับการอบรม คณะวิทยากรทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลาเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวนปี 2569 ครั้งที่ 1 เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงาน และเป็นเครื่องมือการกำกับดูแลติดตาม ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ เราจะร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยนำนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นกรอบแนวทางในการจัดการศึกษา โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 โดยมุ่งเป้าหมายการพัฒนาการศึกษา เพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย ให้เท่าทันโลกยุคใหม่ ภายใต้นโยบายหลัก เรียนดีมีงานทำ ครูดีมีคุณภาพ โรงเรียนดีมีนวัตกรรม การศึกษาดีวิถีไทย ขอขอบคุณค่ะ